อสมအိၣ်ဖှိၣ်နီၤ တနံၤညါ อสม อสม ဘၣ်ဘၣ်ထီၣ်ဘၣ် อสมအိၣ်ဖှိၣ်ဘၣ်ခဲလၢာ်လီၤ. อสม อสมအိၣ်ဖှိၣ်နီၤ တနံၤညါနီၤ ပဆူ อสม ယူယၤထိ อสม က့လါတလါခံမၢအံၤ မ့ၢ်ธรรมดาနီၤ ကနၤယလီၤ တၢ်ဘျုး ကစၢ်ဒီးမီၢ်တကိးနီၤ.
ใช้โทรศัพท์ สมาร์ทโฟน ถ้าแบบปุ่มกดนี้ไม่ได้นะ ต้องแบบปึ๊ดๆ เนาะ เพราะว่า อสม ต้องสมัคร สมาร์ท อสม ใช่ไหม ต้องมีเลขระบุตัวตน อสม ในนั้นนะครับ ต้องส่งรายงาน เดี๋ยวต้องนับข่าวผ่านแอป ถ้าไม่ได้ก็จะลำบากนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีเวลาเสียสละ ถ้ามีงานประจำอย่างที่น้องบอกคือเช่นต้องเป็นงานประจำแบบต้องทำงานทุกวันเป็นเวลาอะไรเงี้ยก็เว้นไว้ก่อน